เรามาพักที่ เซอร์มาต้าโฮเทล ที่หัวหินนะคะ ดูห้องพักก่อนนะคะ อันนี้คือเข้ามาก็เจอโซฟาด้านซ้าย ห้องกว้างค่ะ เห็นลูกชายบอกว่า ตรงนี้ไม่ถึงพันค่ะ ด้านหน้าจะมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ พอดีมืดแล้ว ไปถ่ายดูตอนเช้ามีที่ทำกับข้าวด้วยนะคะ มีเตาแก๊ส มีเตาอบ เขาบอกมีเครื่องครัวให้เราด้วย แอบดูสิ มีอะไรยังไม่ได้เปิดดู มีถ้วยจานค่ะ มีถ้วยจาน อาจจะไม่เยอะมาก นี่ไม่เห็น ก็แค่มีจานให้เนาะ อันนี้เป็นแค่อ่างซิงค์ มีตู้เย็น ห้องนอนห้องใหญ่หนึ่งห้อง ห้องน้ำด้านนี้ก็จะเป็นที่ตากผ้าค่ะ อันนี้มืดแล้วไม่ได้เปิดออกไปเนาะ รอบห้องนะคะ กลับมาที่ห้องเราเหมือนเดิมค่ะ พัก อันนี้ค่ะ 1,200มีอุปกรณ์ให้ทำครัวด้วยนะคะ มีตู้เย็นให้ มีที่ต้มน้ำร้อน มีไมโครเวฟ มีถ้วยจานค่ะ มีโซนรับแขกตรงนี้นะคะ อันนี้ห้องนอนเรานอนเมื่อคืนแล้ว ด้านหลังก็จะมีหลังบ้านด้วยค่ะ